ผู้หวังดี วันหนึ่ง เรวตะถูกบังคับให้ถางหญ้าในสวนเกือบตลอดตอนบ่าย กว่าจะเสร็จก็เย็นมากแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากกว่าทุกๆวัน จึงตั้งใจว่าเมื่อกลับถึงกระท่อม อาบน้ำแล้วจะรีบนอนพักผ่อนทันที เขารีบเดินกลับกระท่อม พอก้าวเท้าขึ้นไปบนกระท่อมเท่านั้น ตาเหลือบไปเห็นวัตถุสิ่งหนึ่ง วางอยู่กลางห้อง เขารีบหยิบขึ้นมาดูด้วยความประหลาดใจ มันเป็นห่อของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใหญ่ไม่โตนัก มีเชือกผูกมัดอย่างแข็งแรงรอบด้าน นี่มันอะไรกันแน่ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ จะต้องเปิดดู เขาค่อยๆแก้เชือกออก แล้วคลี่ผ้าห่อออกด้วยมืออันสั่นเทา ใจเต้นตึกตักด้วยความตื่นเต้น ในที่สุด สิ่งที่อยู่ภายในก็ถูกเผยออก เรวตะได้พบมะม่วงที่กำลังสุกงอม3 ผล ข้าวมธุปายาสหลายก้อน แผ่นเนื้อโคอย่างดีที่ปิ้งแล้ว3 แผ่น และยังมีจดหมายที่บรรจุข้อความดังต่อไปนี้ เรวตะ ฉันรู้ดีว่าเธอกำลังอยู่ในห้วงมหันตทุกข์ เพราะถูกนางพรามณีและกนิกาเบียดเบียน เขาทั้งสองปฏิบัติต่อเธออย่างทารุณมาก ฉันพบเห็นแล้ว เหลือที่จะนิ่งดูดายอยู่ได้ จึงได้ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอ เท่าที่พอจะช่วยเหลือได้ เธอพึงทราบเถิดว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป จะมีเพื่อนผู้หวังดีคอยช่วยเหลือเธออยู่ในบริเวณนี้ จงรับของฝากเล็กน้อยของฉันไว้ แล้วบริโภคเถิด ผู้หวังดี หนุ่มน้อยจันทาน อ่านข้อความเหล่านั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วสมองของเขาก็เริ่มทำงานหนัก ใครหนอ เป็นผู้ส่งสิ่งของและจดหมายนี้มาให้ ความดีใจ ความตื่นเต้น และความสงสัย ทำให้เด็กหนุ่มลืมความเหน็ดเหนื่อยหมดสิ้น เขาไม่อยากเชื่อเลยว่า คนใดคนหนึ่งในคฤหาสน์นี้ เป็นผู้ส่งของนี้มาให้เขา เพราะทุกคนดูท่าทีเป็นศัตรูต่อเขาทั้งนั้น นอกจากท่านคฤหบดีและชัยเสนเท่านั้น แต่บัดนี้ ท่านทั้งสองนั้นกำลังไปค้าขายอยู่ณเมืองไกล ถ้าอย่างนั้นจะเป็นใคร เขามองดูอาหารเหล่านั้นด้วยความหิวกระหาย อยากจะบริโภคให้สมกับความอยาก แต่ยังระแวงสงสัย เกรงว่าอาหารเหล่านั้นจะไม่บริสุทธิ์ อาจมีคนบางคนที่มุ่งร้ายต่อเขา นำอาหารแทรกยาพิษมาวางล่อไว้ เพื่อทำลายชีวิตเขา เรวัตะเอาอาหารเหล่านั้น รวมห่อไว้ตามเดิม แล้วก็นอนคิดต่อไปว่า ผู้หวังดีคือใคร แต่ก็ไม่สามารถจะทราบได้ ในที่สุดก็ม้อยหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย วันรุ่งขึ้น เมื่อนางทาสีนำอาหารเข้ามาส่ง เรวัตะจึงถามดูว่า ภคินี เย็นวานนี้ท่านนำอาหารมาส่งข้าพเจ้าเป็นปกติอยู่หรือ ไม่ได้นำมา นางทาสีตอบเรียบๆ ข้าพเจ้าไปตักน้ำที่แม่น้ำอจิรวดี พร้อมด้วยนางกุมพทาสีทั้งหลายกลับถึงคฤหาสน์ค่ำเกินไป ถ้าอย่างนั้น ใครนำห่ออาหารนี้มาให้ข้าพเจ้า เรวัตะส่งห่ออาหารนั้นให้นางทาสีดู เธอรับไปพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วน แสดงท่าทางว่าสงสัย แล้วตอบว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ ท่านพบที่ไหน เรวัตะชี้ที่พบให้เธอดู นางทาสีแสดงความสนใจอย่างจริงจัง ทำให้เรวัตะเชื่อมั่นว่า เธอคงไม่รู้ต้นสายปลายเหตุจริง คุยกันอยู่ครู่หนึ่งแล้ว นางทาสีก็รีบกลับ รับประทานอาหารแล้ว เรวัตะก็ทำงานตามหน้าที่ของเขา ตลอดเวลาที่ทำงาน เขาไม่ลืมคิดนึกถึงจดหมายประหลาดนั้น ผู้หวังดีคือใคร เขาต้องประหลาดใจอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อได้พบห่อของประหลาดอีกห่อหนึ่งวางอยู่ณที่เดียวกับวันก่อน เมื่อเปิดออกดู เขาได้พบผ้านุ่งไหมเนื้อละเอียดสวยงามผืนหนึ่ง เป็นผ้าราคาสูงทำจากแคว้นกาสี ผู้ร่ำรวยเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ใช้ นอกจากผ้ายังมีข้าวมัทุปายาตและจดหมายอีกตามเคย ซึ่งมีเนื้อความว่า เรวตะ ฉันรู้สึกเสียใจ ที่เธอไม่บริโภคอาหารที่ฉันให้ ฉันคิดว่าเธอคงรังเกียจฉันแน่นอน แต่เอาเถอะ ถึงเธอจะรังเกียจ ฉันก็จะไม่ว่าอะไร ฉันพอใจแล้ว ที่ได้ให้สิ่งเหล่านี้แก่เธอ เธอจงรับผ้าผืนนี้ไว้อีก ฉันรู้สึกสงสารเธอ ที่เห็นนุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง เธอจะใช้หรือเก็บไว้อีกก็ตามใจ ผู้หวังดี เราไม่บริโภคอาหารเหล่านั้น ผู้หวังดีก็รู้ เรวตะคิด และที่รู้เห็นเรื่องนี้ดีก็มีแต่นางทาสีเท่านั้น ผู้หวังดี คือนางทาสีนี้กระมัง เรวตะพยายามคะยั้นคะยอเอาความจริงจากนางทาสี แต่เธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งทุกที ตั้งแต่นั้นมา ผู้หวังดีก็เอาใจใส่และอนุเคราะห์เขาเรื่อยมา เรวตะรู้สึกสบายขึ้นบ้าง เพราะรู้สึกว่าในท่ามกลางความเปล่าเปลี่ยวนี้ เขายังมีมิตรลึกลับอยู่คนหนึ่ง ผู้หวังดี วันหนึ่ง เรวตะถูกบังคับให้ถางหญ้าในสวนเกือบตลอดตอนบ่าย กว่าจะเสร็จก็เย็นมากแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากกว่าทุกๆวัน จึงตั้งใจว่าเมื่อกลับถึงกระท่อม อาบน้ำแล้วจะรีบนอนพักผ่อนทันที เขารีบเดินกลับกระท่อม พอก้าวเท้าขึ้นไปบนกระท่อมเท่านั้น ตาเหลือบไปเห็นวัตถุสิ่งหนึ่ง วางอยู่กลางห้อง เขารีบหยิบขึ้นมาดูด้วยความประหลาดใจ มันเป็นห่อของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใหญ่ไม่โตนัก มีเชือกผูกมัดอย่างแข็งแรงรอบด้าน นี่มันอะไรกันแน่ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ จะต้องเปิดดู เขาค่อยๆแก้เชือกออก แล้วคลี่ผ้าห่อออกด้วยมืออันสั่นเทา ใจเต้นตึกตักด้วยความตื่นเต้น ในที่สุด สิ่งที่อยู่ภายในก็ถูกเผยออก เรวัตะได้พบมะม่วงที่กำลังสุกงอม3 ผล ข้าวมธุปายาสหลายก้อน แผ่นเนื้อโคอย่างดีที่ปิ้งแล้ว3 แผ่น และยังมีจดหมายที่บรรจุข้อความดังต่อไปนี้ เรวัตะ ฉันรู้ดีว่าเธอกำลังอยู่ในห้วงมหันตทุกข์ เพราะถูกนางพรามณีและกนิกาเบียดเบียน เขาทั้งสองปฏิบัติต่อเธออย่างทารุณมาก ฉันพบเห็นแล้ว เหลือที่จะนิ่งดูดายอยู่ได้ จึงได้ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอ เท่าที่พอจะช่วยเหลือได้ เธอพึงทราบเถิดว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป จะมีเพื่อนผู้หวังดีคอยช่วยเหลือเธออยู่ในบริเวณนี้ จงรับของฝากเล็กน้อยของฉันไว้ แล้วบริโภคเถิด ผู้หวังดี หนุ่มน้อยจันทาน อ่านข้อความเหล่านั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วสมองของเขาก็เริ่มทำงานหนัก ใครหนอ เป็นผู้ส่งสิ่งของและจดหมายนี้มาให้ ความดีใจ ความตื่นเต้น และความสงสัยทำให้เด็กหนุ่มลืมความเหน็ดเหนื่อยหมดสิ้น เขาไม่อยากเชื่อเลยว่า คนใดคนหนึ่งในคฤหาสน์นี้ เป็นผู้ส่งของนี้มาให้เขา เพราะทุกคนดูท่าทีเป็นศัตรูต่อเขาทั้งนั้น นอกจากท่านคฤหบดีและชัยเสนเท่านั้น แต่บัดนี้ ท่านทั้งสองนั้นกำลังไปค้าขายอยู่ณเมืองไกล ถ้าอย่างนั้นจะเป็นใคร เขามองดูอาหารเหล่านั้นด้วยความหิวกระหาย อยากจะบริโภคให้สมกับความอยาก แต่ยังระแวงสงสัย เกรงว่าอาหารเหล่านั้นจะไม่บริสุทธิ์ อาจมีคนบางคนที่มุ่งร้ายต่อเขานำอาหารแทรกยาพิษมาวางล่อไว้ เพื่อทำลายชีวิตเขา เรวัตะเอาอาหารเหล่านั้น รวมห่อไว้ตามเดิม แล้วก็นอนคิดต่อไปว่า ผู้หวังดีคือใคร แต่ก็ไม่สามารถจะทราบได้ ในที่สุดก็ม้อยหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย วันรุ่งขึ้น เมื่อนางทาสีนำอาหารเข้ามาส่ง เรวัตะจึงถามดูว่า ภคินี เย็นวานนี้ท่านนำอาหารมาส่งข้าพเจ้าเป็นปกติอยู่หรือ ไม่ได้นำมา นางทาสีตอบเรียบๆ ข้าพเจ้าไปตักน้ำที่แม่น้ำอจิรวดี พร้อมด้วยนางกุมพทาสีทั้งหลายกลับถึงคฤหาสน์ค่ำเกินไป ถ้าอย่างนั้น ใครนำห่ออาหารนี้มาให้ข้าพเจ้า เรวัตะส่งห่ออาหารนั้นให้นางทาสีดู เธอรับไปพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วน แสดงท่าทางว่าสงสัย และตอบว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ ท่านพบที่ไหน เรวัตะชี้ที่พบให้เธอดู นางทาสีแสดงความสนใจอย่างจริงจัง ทำให้เรวัตะเชื่อมั่นว่า เธอคงไม่รู้ต้นสายปลายเหตุจริง คุยกันอยู่ครู่หนึ่งแล้ว นางทาสีก็รีบกลับ รับประทานอาหารแล้ว เรวัตะก็ทำงานตามหน้าที่ของเขา ตลอดเวลาที่ทำงาน เขาไม่ลืมคิดนึกถึงจดหมายประหลาดนั้น ผู้หวังดีคือใคร เขาต้องประหลาดใจอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อได้พบห่อของประหลาดอีกห่อหนึ่งวางอยู่ณที่เดียวกับวันก่อน เมื่อเปิดออกดู เขาได้พบผ้านุ่งไหมเนื้อละเอียดสวยงามผืนหนึ่ง เป็นผ้าราคาสูงทำจากแคว้นกาสี ผู้ร่ำรวยเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ใช้ นอกจากผ้ายังมีข้าวมัทุปายาตและจดหมายอีกตามเคย ซึ่งมีเนื้อความว่า เรวัตะ ฉันรู้สึกเสียใจที่เธอไม่บริโภคอาหารที่ฉันให้ ฉันคิดว่าเธอคงรังเกียจฉันแน่นอน แต่เอาเถอะ ถึงเธอจะรังเกียจ ฉันก็จะไม่ว่าอะไร ฉันพอใจแล้วที่ได้ให้สิ่งเหล่านี้แก่เธอ เธอจงรับผ้าผืนนี้ไว้อีก ฉันรู้สึกสงสารเธอ ที่เห็นนุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง เธอจะใช้หรือเก็บไว้อีกก็ตามใจ ผู้หวังดี เราไม่บริโภคอาหารเหล่านั้น ผู้หวังดีก็รู้ เรวัตะคิด และที่รู้เห็นเรื่องนี้ดีก็มีแต่นางทาสีเท่านั้น ผู้หวังดี คือนางทาสีนี้กระมัง เรวัตะพยายามคะยั้นคะยอเอาความจริงจากนางทาสี แต่เธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งทุกที ตั้งแต่นั้นมา ผู้หวังดีก็เอาใจใส่และอนุเคราะห์เขาเรื่อยมา เรวัตะรู้สึกสบายขึ้นบ้าง เพราะรู้สึกว่าในท่ามกลางความเปล่าเปลี่ยวนี้ เขายังมีมิตรลึกลับอยู่คนหนึ่ง